พรียอดกับธอสเขาให้มาประมาณหนึ่งล้าน แต่ว่าบ้านเนี่ยราคาล้านกว่าทำยังไงให้กู้ผ่าน ที่จริงอ่ะด้านสินเชื่อมันมีอยู่สองด้านนะคะ ก็คือรายได้กับรายจ่ายถูกไหมถ้าสมมุติว่าเราได้หนึ่งล้านบาทณเวลานี้นะคะคำถามของพี่ก็คือว่าน้องเนี่ยมีภาระหนี้หรือเปล่า เขาถึงคำนวณให้เราแค่หนึ่งล้านบาท สมมุตินะปิดหนี้หนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถกู้เพิ่มได้ประมาณหลักหมื่นถึงหลักแสน เช่นน้องปิดหนี้อยู่ที่ประมาณยอดหนี้ที่ผ่อนประมาณ สองพัน บาทเนี่ยอาจจะทำให้น้องกู้ได้มากขึ้นประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น เป็นต้นสมมุตินะคะ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะกู้เพิ่ม แนะนำว่าปิดหนี้นะ หรือไม่งั้นในปีหน้าคาดการณ์ว่าน้องอาจจะได้เงินเดือนเยอะขึ้น จากค่าตำแหน่งค่า โอ ที อะไรก็ตามนะคะ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นนะคะ สะสมไปอีกสักประมาณ สามถึงหก เดือนแล้วยื่นกู้ใหม่ มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การพรียอดณเวลานี้ช่วงนี้มันสิ้นปี วันนี้ที่พี่แต้วอัดเนี่ยวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโปรใหม่ยังไม่ประกาศนะคะ ต้องรอโปรปีหน้า ดังนั้นทุกคนคะใจเย็นๆ รอโปรปีหน้าอีกทีนึงนะคะ แล้วค่อยพรียอด แล้วคุยกันเรื่องยอดกู้กันอีกที รู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยยอดกู้ยังไม่ถึงนะคะ แนะนำว่าเราปรับลดราคาบ้านลงค่ะ หรือปรับ บี โอ คิว ให้ลดลงตามยอดกู้ที่เรากู้ได้จริงๆ จะดีกว่านะคะ ไม่อยากให้ดันทุรังกู้ไป เพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะได้เติมหรือดาวมากขึ้นในอนาคตค่ะ โชคดีทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ